สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งหรือว่าร่วมเซียนอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจเด้อครับผมเพราะว่าก็ ถือว่าคัดเด็ดๆมาให้กับพี่น้อง FC ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของ อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชคครับ แล้วก็ เจ๊ปูครับพี่น้องเลขเจ๊ปูครับ รวมไปถึงเลขของ พี่พรครับผมเลขของพี่พรครับแล้วก็อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะสี่สำนักครับในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องจังใดกะ อย่าเผลออย่าพลาดครับผมครับที่เด็ด ลาวพัฒนาครับถือว่าเดินมาต่อเนื่องอยู่เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ หรือว่าเจ๊ปูพี่พรครับผมรวมไปถึงเลขเด่นของอาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ กับเบิ้งเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ เอาในคลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับผม ทางซีเซียนที่ซีท่านนี่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับเอาไป รวยกันต่อ ในงวดวันที่15 กรกฎาคมกับลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางลาวพัฒนาครับ งวดวันที่15ครับพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นงวดว่างหันเด้อครับผมอาจารย์เอปันโชคครับ เข้าตรงๆครับพี่น้องเนาะ90ครับ นี่แหละครับผม วันนี้มันก็จัดชุดเต็มให้คือเก่าครับผม ชุดเต็ม ครับ เด่นบนล่าง1 2 3 6ครับ เลขติดบนล่าง9014ครับ2ตัวบนล่างครับ12 13ครับ16ครับ23 26 36 90 91 94 01 04 14ครับผม นี่นะครับพี่น้อง ครับ เลขอาจารย์เอปันโชคไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับ ความรู้สึกส่วนตัวครับพี่น้องเนาะครับเลขอาจารย์อาจจะ ไปบนนะครับผมครับ ความรู้สึกส่วนตัวครับผม อาจจะเป็นบนมากกว่าล่างครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์เอปันโชคครับ ต่อมาครับผมลาวพัฒนาเจ๊ปูครับลาวพัฒนาเจ๊ปูครับ ช่วงที่เพิ่นส่งมาให้ครับผมงวดนี้เพิ่นก็ว่าได้ตัวเดิมทำได้เหมือนเดิมครับ ก็แปลกอยู่เด้ครับผมครับไม่น่านะครับพี่น้องเนาะเลขถึงออกตัวเดิมคือ90ครับ เพิ่นก็เข้า90 2งวดติดเลยครับผม ครับเพราะว่าเป็นสูตรเดียวกันเลยครับงวดว่างหันกับงวดนี้ เอามาเบิ่งงวดวันที่15ครับผม ครับสูตรที่1 4 5 6สูตรที่2 7 8 9ครับ ครับ2ตัวบนล่าง4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8และ69ครับผม นี่นะครับพี่น้อง9คู่ ครับ เอา นี่ก็ความรู้สึกส่วนตัวครับผม เลขของเจปูน่าจะเป็นเลขล่างครับผม จานเอน่าจะเป็นบนถ้าเพิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งได้ครับผมนี่ครับเพราะว่าเพิ่น มาคนละทางอยู่ครับ ตัวเลขบ่ชนกัน ต่อมาเลขพี่พรครับผมพี่พรก็เดินดีได้ครับผมแต่ว่างวดว่าหันมาสะดุดครับพี่น้องเนาะ ครับเดินดีมาต่อเนื่องเขามาต่อเนื่องครับ งวดว่าหันมาสะดุดครับผม เขาแต่ตัววิ่ง6ครับผมตัวเด่น6ครับกับ06ครับพี่น้องเนาะคู่ทาง ครับ036 016เลขเพิ่นบ่มีหาครับผม งวดนี้จัดให้แข็งๆเลยครับผม จัดให้แข็งๆครับ เด่นบนล่าง8กับ0เน้นไปที่8ด้วยครับผม2ตัวบนล่าง40 42 80 82ครับกัน48ครับ ตัวเน้นที่เป็น80และก็82ครับพี่น้องเนาะตัวเน้น80และ82ครับเด่นที่8ได้ครับผมครับเด่นไปที่8ต่อมาลาวพัฒนาอาจารย์เอกครับพี่น้องครับเด่น5กับ0วังหันเด้อครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับ เอางวดวันที่15กรกฎาคมครับผม เด่นหรือว่าวิ่งบนล่าง6กับ7ครับพี่น้อง2ตัวบนล่างเน้น4คู่เด้อครับผมก็จะมี6 4 7 4 6 9 7 9ครับผมตัวเน้น ตัวร่องก็จะเป็น75 70 68 60 73 63ครับลาวพัฒนาอาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะครับเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีได้ครับผมครับ เอามาสรุปครับพี่น้องสรุป เลขของพี่พรครับผม งวดนี้จัด2ตัวแขนๆครับผม อาจารย์เอครับผม อาจารย์เอ ถือว่าใกล้เคียงกันครับผมพี่พรกับอาจารย์เอ แล้วก็เจ๊ปูครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ครับผมครับ สำหรับคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าก็จะมี แนวทางตัวเลขของ พ่อลาดพร้าวครับผมพ่อลาดพร้าว เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะประกบคือเก่าครับพี่น้องเนาะเด็กก็จะมีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับผมครับเผื่อเพิ่นมาอีกครับผมครับ แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนคนภูเขาครับผมอีกหลายๆเซียนได้ครับพี่น้องครับรวมไปถึง วันเสาร์ครับผมที่ลงคลิปไปพี่น้องที่อาจจะ จำบ่ได้ครับผมเดี๋ยวก็มาเชื่อจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขพอกระนวลครับหรือว่าเลขพี่ประกายอาจารย์ผู้ชีครับผมอีกหลายๆเซียนครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าเด็ดเด้อครับผม เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอ อวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งกับ 15 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ